นานๆได้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์อบอุ่นน่ารักเวอร์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ของซุปตาตัวแม่ชมพู่ อารยา และนักธุรกิจน็อต วิศรุตยิ่งตอนนี้นั้นมีโซ่ทองคล้องใจถึง3คน ยิ่งอบอวลไปด้วยความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกวัน ซึ่งปัจจุบันลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุเนี่ยก็อายุครบ5ขวบแล้วในขณะที่ลูกสาวคนเล็กเจ้าหญิงของบ้าน อย่างน้องแอบิเกลนั้นก็โตเป็นสาววัย5เดือน นับวันก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู และล่าสุดชมพู่ อารยานั้นก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก5คนมาในธีมชุดครอบครัว เตรียมต้อนรับวันฮาโลวีนพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า Look who's ready for her first Halloween ช่างเป็นภาพครอบครัวที่แฟนๆเห็นแล้วต้องยิ้มกันไม่หุบเลยทีเดียวล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ